วันนี้เรามา เข้าเซเว่นซื้อ มาม่าคาโบนาร่า คนเยอะเลยเฮีย ไปแล้ว
ตอนแรกแม่กูจะให้ซื้อแบบอันนี้นะ ลูกคำใหญ่นะ
โอเคทุกคน
ตอนแรกแม่เราจะให้ซื้อแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่ซื้อเราดื้อ ทำเองแม่งเลย แต่เราจะต้องใช้มาม่า อันไหนดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่
อ๋อใช่ แบรนด์นะครับ
อันนี้มาม่า คาโบนาร่า
นี่ครับ
นี่ครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะอันนี้
นี่
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็อันนี้15 บาท30
เอาไปนะ
แล้ว เราก็จะเอา
ชีสอะไร ชีส
ชีสหมดนะครับ
เออ
ท็อปปิ้งชีสอันนี้ก็ได้
เออดีๆอันนี้กี่บาท
อันนี้นะเขาดูก่อน
กี่บาทปะ อันนี้ขนมปะ
นะเขาดูก่อน
อันนี้21ชีสหมด ตัวละแพง
โอเค
เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนดูงบก่อน
โอเคครับเดี๋ยวเรา
อันนั้นใครจ่าย
เข้าใจก็ได้ แล้วเรา
อันนั้นเองจ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยอื่นค่อยจ่ายให้หมด
ว่าเราจะ
นอนนานหมดเวลา
แล้วอีก5 บาทแล้ว
เออมันมีแลคตาซอยงาดำที่บ้าน
นะครับ โอเค เราไม่สามารถหาคนอื่นได้ เพราะว่า
นมมีอยู่นมมีอยู่
นมมีเราก็ซื้อชีสลูก้าไปเลยก็ได้ ไม่เราเอาแค่2 อย่างใช่ป่ะ
ทำไม
ชีส
เออ
กับเอ็งใช้งบเท่าไหร่
เอาเดียว
อันเดียวมันก็ไม่พอดิ
อันเดียวได้ไหมล่ะ เออมันพออย่าง
แป๊บนึง42 บาท แค่42 บาท เกินงบมา2 บาท
ได้ไหมล่ะ
ก็ได้อยู่นะ
อันเดียวได้ไหมล่ะ กูขอ
มันจะพอปะล่ะ
คืองบกูมันประหยัดไงเพื่อน
งบประหยัดก็
กูไม่ค่อยมีตังค์
ได้ก็ทำอย่างอื่นก็ได้ครับ
อ้า
เราจะไปทำ ต้องมีงบแล้ว
ก็มีงบ40ก็พออยู่ชีสอันเดียวไง ก็ไปกินอะไรเยอะอะ
โอเคครับทุกคน
หมดเวลา
แต่เอาแบบนี้ดีกว่าปะ
มันกี่บาท กี่บาท
ก็ประมาณ20 กว่าบาทอะ
อือหือ
ก็ถูกเหมือนกันน่ะไม่ถึง40 อะ
กูอยากเอาแบบนี้บ้าง
นะ
เฮ้ยเราซื้ออันนี้
ไปถึงบ้านเลยแล้วกัน คนตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ซึ่ง กำลังจะกลับบ้าน เพื่อนมาด้วย ใช่ครับ ผมกลับบ้านครับ แต่ถ่ายคลิประหว่างเดินทางครับ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเอาของมา นี่คือของที่เราซื้อไปทั้งหมด โอ้โห หนักมาก ไปแล้วเราจะเข้าบ้าน โอเค เข้ามาแล้ว โอเคเราจะ วาง อึ๊บ โอเคแล้วตัดไปตอนทำเลยแล้วกัน ต้มต้มต้มมาม่าต้มให้สุก นะตอนนี้กำลังต้มมาม่านะเดี๋ยวเราเร่งไฟก่อน
มีบรทำไมโอกาส
อะไรสปาร์ค ใช้ได้ไม่เป็นไร เนี่ยครับเรากำลังต้มมาม่าอยู่
ไม่ไผ่ไม่ไผ่อะ
ต้มมาม่า โอเคเรากำลังต้มมาม่าอยู่นะครับ
ไปช้อนมามา
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน
ไปช้อนมา
แค่นี้ก็ได้ แป๊บนึงนะครับ
ใช้นี่ดิ
มันกำลังเดือดเดี๋ยวเรารอมาม่าต้ม ปิดระหว่างรอก็ปิด
เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวมันนาที
เฮีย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 
เดี๋ยว
เฮีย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 นมเดือดนมเดือดนมเดือดว่ะนมสู้อ่ะนมสู้อ่ะ
แต่เรา
โอเคเราจะไป
เฮ้ยลืมสูตรนี้เลยต้องใส่น้ำด้วย
ฮะ
ต้องใส่น้ำด้วย
ก็มึงไม่บอกกูอะ โอเคครับเดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนแต่มัน ฟูกว่าเดิม มันกำลัง
อร่อยเลยอ่ะ
มันเดือดขนาดนั้นเลยเหรอปะ
อืมใช่ <laughs> พอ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  ไหนเห็นไหมพอใส่น้ำแล้วมันก็เลยพอพอ
โอเคตอนนี้เรากำลังรอระหว่างรอน้ำ โอเค น้ำกำลังเดือดดูดูดู
ไม่ต้องใส่
เดือดปุดๆแล้ว ระหว่างเราก็ปิดรอก่อนนะครับรอความร้อนมัน ร้อนปะ
ก็ไม่ค่อยร้อน
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเฮีย เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
ตรงเนี้ยร้อน
จริงเหรอ ร้อนปะ
ร้อนอยู่นิดนึงแต่ต้องจับตรงขอบ ขอบเนี่ย ขอบเนี่ยร้อน ร้อนอยู่ขอบเนี่ยร้อน
อ๋อครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของในตู้เย็นก่อนเลย อย่างแรกที่เราต้องเปิดตู้เย็นมาเลย เราก็จะเจออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เราไม่เจออะไรเลยนะครับตอนนี้ เรา มึงก็เบาไฟสิ ตัวนี้ดิ โอเคมาม่าเราก็ยังไม่ได้เดือดเลยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่คงเหมือนเดิมนะครับ
ต้องปิดไฟก่อน พริกมาม่าพริกมาม่าพริกมาม่า โอ้ย
เริ่มความเป็นคาโบนาร่าแล้ว
ว่าไปก็ดูน่ากินนะ ว่าไป เอาซองเลยไหม
เดี๋ยวปรุงเลยก็ได้แต่หักเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ หนึ่งส่วน สองส่วน ขอโทษด้วยนะครับประทานโทษนะกินแต่เราขอใส่
ดูครับ
โอเคเรากินแล้ว
อันนี้ให้ดูเฉยๆ
อ๋อเรากำลังจะเริ่มกินแต่ว่า
นี่ดูชีสดูชีสทุกคนอุ้ยดูชีส
โอ้โห ยืดยืดเลย
เห็นชีสป่ะเห็นชีสป่ะ
ไปแต่เราใส่น้ำแข็งก่อนนี่
นี่อุ้ยดูนี่ดูนี่ นี่
ตัวชีสเลยครับ
ดูชีสดูชีส
น่ากินมากแต่ว่าเราขอใส่น้ำแข็งก่อนปักซื้อ
แป๊บนึงครับ
อันนี้เพื่อนผมกำลังคั่วให้มันเข้ากันนะ
นี่ครับ
เนี่ย น้ำแข็งไม่บอกแก้วไม่บอก แต่ว่าน่ากินมาก
อันนี้ตัดมาดูเบื้องหลังครับ เบื้องหลังนะครับนี่ดูเบื้องหลัง
อันนี้ ไม่ได้เลยเดี๋ยวพ่อด่า
นี่ดูเบื้องหลังดูเบื้องหลัง เละเลยครับ
เบื้องหน้าสวยเบื้องหลัง
สวยสวยอย่าไปดูอย่าไปหันไปมองตรงนี้นะครับ มองตรงมาม่านะ ใช่ไหมครับ
เมื่อวานมันคอมเมนต์บอกว่าไม่กินไม่ชวนกินกันเลย เห็นนะไม่ใช่ผมไม่เห็นนะ
คือกูต้องกินน้ำเดียวกันกับกระป๋องเดียวกันมึงอ่ะ กูหิวแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว
ไป น่าผมหิวมาก
ก่อนเลยอันนี้จาน
น่ากินมาก
เฮ้ย
ปะ อร่อย ป้าอร่อยปะ ป้าบอกอร่อยมาก
ของแท้
ไม่เชื่อลองชิมดู เอ้า
คิดเมื่อกี้แม่งเยิ้มๆเลยใช่ปะ
เมื่อกี้อุตส่าห์ทำอ่ะ
อืม
ลองกิมจิป่ะ มันดองมันไม่ค่อยอร่อย ถ่ายคลิปตอนกินแต่ เอ็งไม่เห็นอาหาร เรากินคู่กับเป๊ปซี่นะ
อันนี้
สูตรจะอยู่ แล้วเราจะใส่สูตรตอนท้ายคลิป ครับ
สูตรผมครับ
อย่างนี้เลย
อืม ขี้แตก
อืม
อะไรวะ
สะเก็ดนม
นม
อร่อยเลยแหละ
ไปเลย สดชื่น
แต่มันจะเค็มไปหน่อย
อืม
ใช่
ข้าว่ามันต้องทำให้ ไข่มันดีกว่านี้เว้ย
ใช่แล้วต้องแบบ
เอา
ใส่นมใส่ไข่แล้วก็คนไม่ก็
ให้ไข่มันข้นๆกว่านี้ ไข่อันนี้มันดูเป็นก้อนเกิน
มันจะดูเป็นหนังบุญชูเกินไป ถ้ามันเค็มอยู่นะ
เองต้องตักตรงขอบๆมันจะจืด
ร้อนอยู่